กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนอนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับ Ohm GooNer อีกแล้วนะครับวันนี้เรามาสรุปข่าวรอบวันของปืนใหญ่อาร์เซนอลกันนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นว่ามีอะไรเคลื่อนไหวเกี่ยวกับปืนใหญ่อาร์เซนอลกันบ้างในช่วงรอบวันที่ผ่านมานะครับผม มาดูในความเคลื่อนไหวแรกกันเลยนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของกองหน้าคนใหม่ของเรานะครับที่ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับได้ออกมาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยต้องการที่จะได้กองหน้าตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นกองหน้าที่สไตล์แตกต่างกับทางด้านกาเบรียลเคซุสแต่อาร์เซนอลจะไม่มองนักเตะที่มีค่าตัวระดับ50ล้านขึ้นนะครับผมก็น่าจะไม่ใช่จาลูก้าสกามากาเลยครับที่เป็นนักเตะที่ราคาค่อนข้างแพงเลยทีเดียวนะครับในส่วนของฟาบริซิโอโรมาโน่ที่ออกมารายงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นแบบตามที่โรมาโน่ได้รายงานก็คือน่าจะเป็นนักเตะที่ค่าตัวไม่ได้สูงมากนักโดมินิก คาเวิร์ตเลวินส์ของเอเวอร์ตันเนี่ยก็น่าสนใจทีเดียวนะครับที่เป็นการเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลมาก็หลายเดือนเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของโดมินิก คาเวิร์ตเลวินส์และมีใครกันอีกครับที่ตัวสูงๆแล้วก็เป็นสไตล์ที่แตกต่างกับกาเบรียลเชซุสก็จะมีทางด้านของอาร์มันโดโบรจานะครับที่ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันได้ยืมใช้นะครับของเชลซีไปในฤดูกาลที่แล้วแต่ตอนนี้เขาก็กลับไปอยู่กับเชลซีแล้วนะครับยังไม่มีทีมไหนที่จะต้องการที่จะได้ตัวเขาไปในตอนนี้ก็อาร์เซนอลก็เคยมีข่าวกันด้วยนะครับสำหรับอาร์มันโดโบรจานะครับในส่วนของแทมมี่อับราฮัมอีกคนนึงเนี่ยก็เป็นสไตล์ที่แตกต่างกับกาเบรียลเชซุสนะครับแต่ต้องบอกว่าแทมมี่อับราฮัมเนี่ยค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าเอสโรมาเนี่ยเขารักเขาห่วงของทางด้านแทมมี่อับราฮัมมากๆเลยนะครับก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วอาร์เซนอลจะได้กองหน้ามาเพิ่มหรือเปล่านะครับในส่วนของฟาบริซิโอโรมาโนที่ได้รายงานออกมาว่าอาร์เซนอลต้องการกองหน้าที่มีความแตกต่างกับกาเบรียลเชซุสนะครับก็คือกองหน้าตัวสูงพักบอลได้เล่นบอลกลางอากาศพักบอลให้เพื่อนในฝั่งของทางด้านในตัวรุกของขนาบข้างเนี่ยสามารถเล่นต่อได้นะครับก็คือเป็นตัวที่เก็บบอลได้ดีนั่นเองนะครับเป็นตัวที่พักบอลให้เพื่อนได้เก็บบอลได้ดีนะครับก็ต้องดูว่าอาร์เซนอลจะได้ใครเพิ่มในส่วนของกองหน้าหรือเปล่านะครับก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับผมในส่วนของกองหน้าตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับผมมาดูความเคลื่อนไหวปาเกต้านะครับในส่วนของวันนี้บ้างนะครับผมเฟรดดี้เพกตันนะครับผมนักข่าวจากเดอะการ์เดียนนะครับได้พูดคุยกับทางด้านเอดูอาโดอูรัมนะครับเป็นเอเย่นของทางด้านของลูคัสปาเกต้าในวันนี้นะครับในตอนนี้เขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการในการเซ็นสัญญากับลูคัสปาเกต้านะครับนักเตะและสโมสรของเขากำลังรออย่างอดทนนะครับเพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าสำหรับปาเกต้านะครับสโมสรเปิดประตูให้เขาย้ายออกจากทีมได้แล้วนะครับผมเป็นเจคอบนะครับนักข่าวจาก CBS Sport นะครับได้รายงานว่าช่องมิเชลโอลาสนะครับต้องการค่าตัวทางด้านของลูคัสปาเกต้าเนี่ยอย่างต่ำเลยนะครับที่65ล้านยูโรบวก add-on นะครับก็ต้องบอกว่าราคาค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะครับรายงานล่าสุดจากเฟรดดี้เปกตันเนี่ยก็บอกว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับลียงพิจารณาเลยนะครับในข่าวเนื้อข่าวที่บอกมาว่าอาร์เซนอลสนใจเนี่ยน่าจะสนใจจริงๆเนี่ยแหละครับแต่ว่า ในส่วนของการยื่นข้อเสนอเนี่ยยังไม่ได้ทำการยื่นข้อเสนอนั่นเองนะครับในส่วนของค่าตัวที่ต้องบอกว่า 65 ล้านยูโรบวก add-on เนี่ยก็ต้องว่าสูงพอสมควรนะครับแต่ถ้าได้มาก็เป็นผลดีสำหรับอาร์เซนอลแน่นอนครับสำหรับลูคัส ปาเกต้าผมไปดูมาเนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถเล่นทางด้านขนาบข้างได้ก็คือทางด้านปีกขวาได้ปีกซ้ายก็น่าจะทำได้ดีนะครับในส่วนของกองกลางตัวรุกก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับสำหรับทางด้านพรสวรรค์ของทางด้านลูคัส ปาเกต้าที่มีแล้วก็ในส่วนของ skill ส่วนตัวของเขานั่นเองนะครับเบอร์ 8 ก็สามารถเล่นได้แต่ค่าตัว ทางด้านของชองมิเชลโอลัสก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าเขาเคี่ยวขนาดไหนนะครับทางด้านของผู้บริหารของโอลิมปิกลียงนะครับก็ต้องมาดูว่าอาร์เซนอลจะสู้แค่ไหนในส่วนของลูคัส ปาเกต้านะครับผมก็ที่มีข่าวด้วยก็ต้องนำมาเสนอให้กับเพื่อนๆได้ฟังเนี่ยแหละครับสุดท้ายแล้วจะยื่นหรือไม่ยื่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าก็ทางด้านของปาเกต้าก็เป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงพอสมควรนะครับเป็นตัวจริงของบราซิลโดยตลอดในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับในส่วนของกองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้อย่างลูคัส ปาเกต้านั่นเองนะครับผม มาดูในเนื้อข่าวที่ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็พูดถึงกันไปแล้วนะครับในส่วนของนูโน่ ตาวาเรสว่าทางด้านของโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยต้องการที่จะได้ตัวของเขาไปนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอลิมปิกมาร์เซยเนี่ยมองว่านูโน่ ตาวาเรสเนี่ยเป็นเป้าหมายสำคัญในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้เลยนะครับปาโบลองโกเรียนะครับประธานสโมสรโอลิมปิกมาร์เซยครับกำลังทำงานอย่างเต็มตัวนะครับเพื่อขอยืมตัวแบ็กซ้ายรายนี้มาร่วมทีมนะครับโดยมีออปชั่นซื้อขาดรวมอยู่ด้วยนะครับมาร์เซยมองว่าจะยืมทางด้านของนูโน่ ตาวาเรสไปแล้วก็พ่วงออปชั่นซื้อขาดไปเลยนะครับก็ต้องบอกว่านูโน่ ตาวาเรสเนี่ยเป็น backup ที่ดีให้กับเทียนี่ได้นะครับผมยังมองว่าแบบนั้นนะครับในส่วนตัวผมว่าอยากให้ทางด้านมาร์เซยเนี่ยพ่วงออปชั่นซื้อขาดไปเลยนะครับเพราะว่านักเตะคนนี้ผมดูแล้วว่ายังไงก็ต้องมีของนะครับในส่วนตัวถ้าเติบโตกว่านี้เป็นนักเตะที่ดีได้ให้กับอาร์เซนอลเลยนะครับผมมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วโอลิมปิกมาร์เซยจะพ่วงออปชั่นซื้อขาดและอาร์เซนอลจะยอมข้อเสนอนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมาดูแล้วครับเป็นเลอกิฟนะครับที่รายงานในส่วนของเรื่องของนูโน่ ตาวาเรสในส่วนนี้นะครับผมก็ต้องรอดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วนูโน่ ตาวาเรสจะจบที่ยืมตัวและพ่วงออปชั่นซื้อขาดหรือว่าจะแค่ยืมตัวเท่านั้นนะครับก็ต้องดูว่า backup ของเทียนี่จะมาเมื่อไหร่กันด้วยนะครับในส่วนนี้นะครับก็ยังมีลิซันโด มาร์ติเนสที่ต้องบอกว่าก็แหมเราก็ลุ้นยากเหมือนกันแล้วก็ในส่วนของกรีมาลโดของเบนฟิก้ากันด้วยนะครับมาดูแล้วสุดท้ายเนี่ยนูโน่ ตาวาเรสจะยังไงนะครับผม มาดูในส่วนของส่วนเกินคนนี้กันบ้างนะครับที่ต้องว่าตอนซื้อตัวมานี่ก็ค่อนข้างตื่นเต้นกันเลยทีเดียวในส่วนของแฟนปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับในส่วนของทางด้านนิโคลัส เปเป้นะครับผมต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ค่าตัวสูงมากๆของอาร์เซนอลนั่นเองนะครับซื้อมาที่ 72 ล้านปอนด์นะครับแต่ตอนนี้คาดว่าอาร์เซนอลต้องการปล่อยที่แค่ 20 ล้านปอนด์เท่านั้นนะครับก็ต้องว่าราคาตกต่ำต่ำเตี้ยเรียดินเหลือเกินในส่วนของนิโคลัส เปเป้นะครับนิโคลัส เปเป้ครับต้องการที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อาร์เซนอลก็ยินดีที่จะปล่อยตัวนักเตะแบบขายขาดหรือแบบยืมตัวพ่วงออปชั่นซื้อขาดเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนิโคลัสเปเป้นะครับและปืนใหญ่อาร์เซนอลต่างเห็นพ้องต้องกันว่ามันจะเป็นผลดีที่สุดนะครับสำหรับการย้ายทีมของนักเตะนะครับเพราะว่าน่าจะเป็นผลดีของนิโคลัสเปเป้ด้วยนะครับผมเขาต้องการลงสนามเป็นตัวจริงนะครับส่วนอาร์เซนอลก็ต้องการปล่อยเขาอยู่แล้วนะครับเพราะว่าการเล่นของเขาเนี่ยไม่คุ้มค่าตัวเอาซะเลยนะครับผ่านมาก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วพอสมควรนะครับในส่วนของเปเป้ก็งัดฟอร์มที่จะเป็นฟอร์มที่ดีในช่วงที่เล่นให้กับริวขึ้นมาช่วยอาร์เซนอลแทบจะไม่ได้เลยนะครับผมฟอร์มการยิงของเขาก็ต้องบอกว่ายอดแย่เหลือเกินในช่วงหลังนะครับแล้วก็การลากเลื้อยที่ยึกยักเกินไปเนี่ยก็เป็นปัญหาสำหรับแฟนบอลเหมือนกันนะครับแฟนบอลค่อนข้างที่จะแอนตี้ในส่วนของการโยกของเขาเนี่ยที่โยกแล้วไปไม่ได้สักทีเนี่ยแล้วก็ยึกยักยักเสียจังหวะเพื่อนร่วมทีมต่างๆนานาเนี่ยก็ต้องว่าเป็นส่วนที่แฟนบอลอาร์เซนอลก็ไม่ค่อยที่จะแฮปปี้ในส่วนของนิโคลัสเปเป้เท่าไหร่กันด้วยเลยครับผมก็ต้องมาดูแล้วสุดท้ายเนี่ยนิโคลัสเปเป้จะไปไหนกันด้วยนะครับตอนนี้ยังไม่มีทีมไหนติดต่อเข้ามาเลยนะครับสำหรับนิโคลัสเปเป้ มาดูในส่วนของทางด้านโทมัสปาเตนะครับต้องบอกว่าลุ้นกันมันสนั่นลอนดอนเหนือกันเลยทีเดียวในส่วนของแฟนบอลอาร์เซนอลว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงกันด้วยนะครับสำหรับนิโคลัสเปเป้นะครับหลังจากที่สื่อกาน่านะครับและสื่อจากประเทศไนจีเรียนะครับรายงานว่าโทมัสปาเตถูกแจ้งจับโดยซาร่าเบลล่านะครับเป็นแฟนสาวของปาเตเองเนี่ยแจ้งความเพราะโทมัสปาเตปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเธอนะครับในส่วนของเมื่อวานที่รายงานไปแล้วนะครับก่อนที่หน่วยงานดำเนินคดีของประเทศอังกฤษจะยกฟ้องนะครับเนื่องจากผู้ต้องสงสัยในคดีข่มขืนมีหลักฐานไม่เพียงพอซึ่งปาเตมีกำหนดเดินทางกลับมาเข้าแคมป์กับทีมวันนี้ตอนนี้แฟนๆอาร์เซนอลก็ต้องรอดูเลยครับว่าสุดท้ายแล้วโทมัสปาเตจะอยู่ในแคมป์ฝึกซ้อมของอาร์เซนอลในส่วนของวันนี้ที่เพื่อนๆเนี่ยได้เดินทางไปทางด้านไปจอยกับเพื่อนร่วมทีมกันแล้วในส่วนของพวกที่ติดทีมชาตินะครับแต่มาดูกันว่าปาเตเนี่ยจะไปอยู่ร่วมจอยกันด้วยหรือเปล่าในช่วงของวันนี้นะครับผมถ้าเจอปาเตก็อุ่นใจไปได้หนึ่งกลุ่มเลยครับผมแต่ต้องบอกว่าก็ต้องลุ้นกันต่ออยู่ดีนะครับว่าปาเตนั้นจะเป็นผู้ต้องหาคดีนี้กันด้วยหรือเปล่านะครับผมก็มาลุ้นกันต่อเลยครับสำหรับแฟนอาร์เซนอลในส่วนของคดีอื้อฉาวแบบนี้ของทางด้านของโทมัสปาเตที่มีเอี่ยวเกี่ยวข้องอย่างเต็มเปาที่เป้าหมายชี้มาที่เขาแบบเต็มๆอย่างนี้นะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันครับโทมัสปาเตมาดูในส่วนของกาเบรียลมาการเยสนะครับข่าวลือตรงนี้เนี่ยกาเซตาเดโลสปอร์ตของทางด้านอิตาลีก็รายงานแบบนี้นะครับผมว่าทางด้านของยูเวนตุสเนี่ยต้องการที่จะซื้อมาการเยสแค่30ล้านปอนด์นะครับผมในส่วนของยูเวนตุสเนี่ยกำลังจะขายทางด้านของมัตไทเดลิชนะครับผมที่80ล้านปอนด์นะครับให้กับทางด้านของไบเยิร์นมิวนิกไม่ก็ทางด้านของเชลซีเนี่ยครับที่กำลังต่อสู้เพื่อแย่งชิงในตัวของเดลิชอยู่แต่ว่าเดโลสปอร์ตเนี่ยก็บอกว่ายูเวนตุสพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอ30ล้านปอนด์ให้อาร์เซนอลนะครับเพื่อที่จะสู่ขอทางด้านของกาเบรียลมากันเยสนะครับแฟนอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกว่าเห็นข่าวนี้ก็ต้องกดฮากันไปตามๆกันแหละครับผมโอ้โหค่าตัวมากันเยสต่ำเตี้ยขนาดนั้นเลยหรือไงครับเนี่ยยังไงก็เป็นคนสำคัญของอาร์เซนอลอยู่ดีนะครับกาเบรียลมากันเยสนะครับ แล้วยูเวนตุสเนี่ยมั่นใจด้วยนะครับว่า 30 ล้านปอนด์เนี่ยน่าจะเพียงพอที่จะให้อาร์เซนอลเนี่ยยอมปล่อยกองหลังรายนี้ออกจากทีมนะครับผมบอกเลยว่าไม่แน่นอนครับเป็นตัวสำคัญมากๆในแนวหลังของอาร์เซนอลเลยนะครับสำหรับทางด้านของกาเบรียลมาการเยสนะครับผมก็ต้องดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยยูเวนตุสเนี่ยจะยื่นมาจริงๆหรือเปล่านะครับก็ต้องว่าถ้ายื่นมาจริงๆก็คงต้องปัดทิ้งอย่างไม่ต้องลังเลใจเลยครับสำหรับทีมงานซื้อขายของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับผมเป็นค่าตัวที่ต้องบอกว่าเหยียดหยามกองหลังของเรากันเหลือเกินนะครับผมบอกเลยว่ากาเบรียลมาการเยสคือคนสำคัญของอาร์เซนอลนะครับคุณจะมายื่นแบบนี้ไม่ได้นะครับผมบอกเลยผมไม่เอานะครับถ้ายื่นมาสัก80ล้านปอนด์ผมก็ขายครับผมขายเดลิสมาได้80ล้านคุณก็มายื่นซื้อมาการเยส80ล้านอย่างเงี้ยโอเคเลยครับก็ต้องว่ายูเวนตุสคุณกลับไปคิดใหม่นะครับถ้าจะยื่นแค่นี้นะครับผมถ้าจะยื่นก็ต้องรีบยื่นเร็วๆและยื่นเยอะๆด้วยนะครับอาร์เซนอลจะได้หาตัวแทนในตำแหน่งนี้ได้นะครับผมส่วนตัวไม่อยากให้ขายอยู่แล้วนะครับสำหรับกาเบรียลมาการเยสนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลนั้นใช้เขาเป็นประจำอยู่แล้วนะครับในส่วนของกองหลังฝั่งซ้ายเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับ พูดถึงเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเราก็มาดูในส่วนของทางด้านลิซันโดมาร์ติเนสนะครับผมตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับลิซันโดมาร์ติเนสมาดูเนื้อข่าวตรงนี้กันก่อนเลยนะครับลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยจะไม่รอข้อเสนอของอาร์เซนอลนะครับตอนนี้เขาจี้อาแจกตอบรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยื่นมา 50 ล้านยูโรนะครับแต่อาแจกเนี่ยไม่ยอมนะครับขอเพิ่มที่ 60 ล้านนะครับต้องบอกว่าตอนนี้อาแจกนั้นหิวเงินรุนแรงมากนะครับเนื่องจากว่ามีอาร์เซนอลและแมนยูที่แข่งกันในการดึงตัวไปร่วมทีมอยู่ผมตามที่ผมบอกไปนะครับในเนื้อข่าวของลิซันโดมาร์ติเนสหลายๆครั้งนะครับว่าอาแจกเนี่ยต้องการค่าตัวนักเตะที่จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ามี2ทีมที่ต้องการตัวนะครับในส่วนของลิซันโดมาร์ติเนสอาแจกก็อัพค่าตัวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยถ้าใคร ยื่นเยอะก็น่าจะได้เลยครับทางด้านอาแจกก็ยังงัดข้อกับลิซันโดมาร์ติเนสเบาๆกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ยื่นมาตามที่อาแจกต้องการก่อนหน้านี้แล้วนะครับแต่พอแมนยูยื่นตามที่อาแจกต้องการแล้วอาแจกหิวเงินซะงั้นครับต้องการที่60ล้านนะครับผมก็ต้องดูว่ายังไงต่อเลยครับสื่อเดอะเทเลกราฟครับประเทศฮอลแลนด์นั้นรายงานล่าสุดว่าลิซันโดมาร์ติเนสกองหลังของอาร์เจนตินาวัย 24 ปีเนี่ยกดดันให้อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมทำการตอบรับข้อเสนอจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ยื่นเข้ามา 50 ล้านยูโรนะครับประมาณ 42.3 ล้านปอนด์นะครับเป็นข้อเสนอรวมโบนัสเพิ่มเติมนะครับผมอย่างไรก็ตามเนี่ยอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับยังคงไม่พอใจกับข้อเสนอของแมนยูนะครับอาแจ็กซ์เนี่ยรออาร์เซนอลยื่นสู้แมนยูเลยครับผมอาร์เซนอลน่าจะยื่นที่ 50 บวก 1 ล้านยูโรเนี่ยแหละครับเพื่อที่จะสู้ทางด้านแมนยูนะครับผมก็ต้องดูกันแล้วครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาร์เซนอลถ้ายื่นแบบนี้นี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โหคุณนี่กวนตีนจริงๆนะครับเคยหัวล้อกับข่าวแบบนี้ในส่วนของข่าวหลุยส์โซเลสมาแล้วนะครับที่ก่อนที่จะย้ายไปบาร์เซโลนาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าขำก๊ากกันเลยทีเดียวนะครับในส่วนของการยื่นข้อเสนอแบบนี้ของอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องดูครับอาร์เซนอลจะยื่น 50 บวก 1 ล้านยูโรหรือเปล่าในส่วนของลิซันโดมาร์ติเนสครับกวนตีนมาซะหน่อยนะครับอาแจกเนี่ยดึงค่าตัวเหลือเกินนะครับก็ต้องมาดูกันสุดท้ายแล้วลิซันโดมาร์ติเนสจะเลือกใครนะครับแต่ตอนนี้เขาจี้บอร์ดอาแจกแล้วนะครับว่าให้ตอบรับข้อเสนอของยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของเฮกตอร์ เบเยรินกันบ้างนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเขาเนี่ยผลักดันนะครับเร่งบอกว่าอาร์เซนอลให้ยกเลิกสัญญาเขาเพื่อที่จะได้ย้ายไปร่วมทีมทางด้านเรอัลเบติสแต่ตอนนั้นน่ะเป็นทางด้านของแหล่งข่าวจากสเปนนะครับที่รายงานนะครับแต่ตอนนี้มีทางด้านของ The Guardian นะครับ ESPN และ The Times นะครับสายข่าวที่อยู่ประจำสโมสรอาร์เซนอลนะครับรายงานว่าเอ็กตอร์ เบเยรินเนี่ยแบ็คขวาสเปนนะครับวัย 27 ปีที่ในปัจจุบันนะครับเขานั้นเหลือสัญญาแค่ 1 ปีกับอาร์เซนอลนะครับเขาไม่เคยกดดันนะครับเพื่อที่จะให้สโมสรเนี่ยยกเลิกสัญญากับเขาเลยนะครับตามที่สื่อสเปนนั้นได้รายงานออกมาก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าสื่อสเปนนี่เสี่ยมจริงๆนะครับในส่วนของข่าวนี้ในก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเบเยรินเนี่ยต้องการที่จะให้สโมสรเนี่ยยกเลิกสัญญากับเขานะครับแต่ทางด้านของ The Guardian และ The Times และก็ ESPN ก็ออกมารายงานขัดทางด้านของแหล่งข่าวในสเปนนะครับว่าทางด้านเบเยรินเนี่ยไม่ได้กดดันให้ทางด้านสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยยกเลิกสัญญากับเขาเลยนะครับผมก็ต้องว่าให้เกียรติสโมสรแหละครับในส่วนของเฮกตอร์เบเยรินนะครับที่ตอนนี้เขาก็ยังอยู่กับสโมสรอาร์เซนอลนะครับจะไปบังคับให้สโมสรยกเลิกสัญญาแบบนั้นเพื่อที่ตัวเองจะได้ไปเล่นในสโมสรที่ต้องการที่จะไปอยู่เนี่ยมันก็ไกลๆอยู่นะครับสำหรับเฮกตอร์เบเยรินเป็นนิสัยที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมนะครับเอ็กตอร์เบเยรินยังให้เกียรติอาร์เซนอลกันอยู่นะครับผมถ้าไม่มีทีมไหนยื่นมาเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะอยู่อาร์เซนอลเลยครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับผมถ้าไม่ได้ยกเลิกสัญญาอะไรกัน มาดูในส่วนของคนนี้กันบ้างครับอยู่ดีๆก็มีข่าวกับแบ็คขวาเฉยเลยครับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเป็นแบ็คขวาจากเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองครับเทพเดวิดนะครับเดวิดออนสตีนนะครับนักข่าวจาก The Athletic นะครับที่เป็นสายข่าวของอาร์เซนอลโดยตรงของเราเนี่ยนะครับรายงานว่าอาร์เซนอลนะครับสนใจในตัวของทางด้านคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับอดีตเด็กปั้นของไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผมเดวิดออนสตีนครับนักข่าวชื่อดังของ The Athletic นะครับรายงานล่าสุดว่าอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต่างกำลังมีความสนใจในตัวของคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแบ็คขวาอังกฤษวัย 25 ปีไปร่วมทีมนะครับโดยทางด้านของคายวอลเกอร์ปีเตอร์สนะครับผมกำลังทำผลงานดีมากกับเซาท์แฮมป์ตันนะครับผมและล่าสุดก็ไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับผมในส่วนของคายวอลเกอร์ปีเตอร์เนี่ยมีทางด้านของสัญญานะครับของสเปอร์นะครับที่สามารถซื้อกลับได้ในส่วนของราคาที่ 30 ล้านปอนด์นะครับโดยทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับถ้าจะขายเนี่ยต้องแจ้งทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ก่อนนะครับว่าจะใช้ออปชั่นซื้อกลับหรือไม่นะครับถ้าจะไม่ใช้นะครับก็สามารถที่จะขายให้กับพวกเราได้ในส่วนของคายวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับก็มาดูว่าจะยื่นจริงจังหรือเปล่านะครับข่าวตอนนี้ทางด้านของออนสตีนก็แค่บอกว่าอาร์เซนอลนั้นให้ความสนใจเฉยๆนะครับไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอหรือว่าให้ทางด้านของเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยพิจารณาแต่อย่างใดนะครับผมก็ยังแค่เป็นข่าวลือเฉยๆนะครับในส่วนของไคลวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับมาดูกันว่าเนื้อข่าวในส่วนต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับชายคนนี้นะครับเดี๋ยวผมมาตามกันให้อีกทีหนึ่งเลยครับผม มาดูในส่วนของคนนี้กันบ้างนะครับผมว่าโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่ครับที่ยิงไกลสุดสวยให้กับอาร์เซนอลในช่วง pre-season นัดแรกนะครับอย่างเป็นทางการที่ผ่านมากับ FC เนิร์นแบร์กเนี่ยเขาบอกว่าเขาเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่จะชอบในการซ้อมยิงไกลหลังจากที่ training กับเพื่อนๆนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะมักจะฝึกการยิงไกลนะครับคนเดียวกับทางด้านของเทรนเนอร์ที่เป็นเทรนเนอร์นะครับของสโมสรนะครับที่จะอยู่ซ้อมด้วยนะครับที่จะฝึกยิงไกลกับเขานั่นเองนะครับเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเปรียบเสมือนเลือดของผมนะครับผมรักสโมสรนี้และผมจะทุ่มเททุกอย่างให้กับสโมสรแห่งนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นนักเตะคนหนึ่งที่ผมรักมากๆเลยนะครับในส่วนของโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่นะครับหลังๆมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวแทนปาเตได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับสามารถยิงไกลได้ดีกว่าปาเตด้วยซ้ำนะครับก็ต้องว่าหลังๆมาเนี่ยเขาเหมือนได้ซึมซับในส่วนของโทมัสปาเตมาเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนของการตัดบอลการคุมเกมแดนกลางเนี่ยต้องบอกว่าโทมัสปาเตเนี่ยที่เห็นเก่งๆเนี่ยโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่เนี่ยสามารถทดแทนกันได้เลยนะครับหลังๆมาในส่วนของปลายฤดูกาลที่ผ่านมาที่เอามาทดแทนปาเตโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับในส่วนของตัวแทนของปาเตนะครับแต่อายุเขาก็ปาเข้าไป 30 ปีนะครับในวันนี้เนี่ยเองนะครับผมที่พูดที่เกริ่นๆมาเนี่ยก็อยากจะ happy birthday พี่โมเนี่ยแหละครับผมโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่นะครับบังโมของเรานั่นเองนะครับขอให้ฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมสำหรับบังโมกันด้วยนะครับผมก็ขอให้ฟอร์มปังๆแล้วก็ทดแทนโทมัสปาเตไปได้แบบสุดๆกันเลยทีเดียวแล้วก็ขอให้ฟอร์มแบบสุดๆปังๆปังปุริเย่แล้วก็ให้อาร์เตต้ามองเห็นในความเก่งของนายแล้วก็ให้ต่อสัญญาออกไปอีกแล้วกันโมฮัมเหม็ดเอลนีนี่นะครับก็ขอให้เป็นส่วนหนึ่งกับอาร์เซนอลในการที่จะคว้าแชมป์อะไรสักอย่างหนึ่งในส่วนของซีซั่นนี้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็มีข่าวมาฝากเพื่อนๆแฟนๆอาร์เซนอลกันครบถ้วนนะครับในส่วนของวันนี้นะครับผมถ้ามีขาดตกบกพร่องอะไรไปเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยตรงนี้เลยนะครับผมก็สามารถติดตามคลิปของ Ohm GooNers ได้ทุกวันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ